ก็จัดกันไปนะครับคนละสามประตูเลยครับเนย์มาร์กับเอ็มบัปเป้นะส่วนเมสซี่เนี่ยก็ทำได้เพียง แฮตทริกเหมือนกันครับแต่เป็นแฮตทริกแอสซิสต์นะครับก็ เสียดาย <laughs> เป็นชัยชนะที่ รู้สึกเสียดายกันนะครับสำหรับคนที่เชียร์กันเมื่อคืนนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ชนะไปที่หกประตูต่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดกันเล็กน้อยไป ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKRIT อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงหลังเกมแกลร์มงต์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเปแอสเชนะครับโดยการที่เจ้าบ้านเนี่ยแพ้ไปแบบฉิวเฉียดนะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะครับ อ่านะครับก็ทาง เปแอสเช เนี่ยก็ทำประตูไปได้ที่หกประตูต่อหนึ่งนะครับก็มาจากเนย์มาร์สามประตูแล้วก็เอ็มบัปเป้สามประตูนะส่วนเลโอเนลเมสซี่นะครับที่ใครหลายๆคนก็แบบว่าเอ้ยไอแอดเนี่ยมันอวยเมสซี่ดูสิมันจะชมอะไรเมสซี่ไหมที่เมสซี่ยิงประตูไม่ได้ก็ขอชมนิดนึงแล้วกันนะครับคือเมสซี่เนี่ยก็ทำไปได้ที่สามแอสซิสต์เดี๋ยวเราไปดูกันที่ line up กันก่อนเลยนะครับ line up ในวันนี้เนี่ยมาในรูปแบบ สี่ สาม สามนะครับแผนถนัดของพอสแกละผู้รักษาประตูเนี่ยก็จะเป็นดอนนารุม่านะครับแบ็กซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็นนูโน่เมนเดสคู่กับฮาคิมี่นะส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยก็จะเป็นคิมเบมเป้คู่กับรามอสนะครับเออวันนี้พักมาควินยอสนะครับก็รามอสลงมาแทนแล้วเล่นดีด้วยส่วนสามกองกลางเนี่ยก็จะมีกานาเกเวรัติแล้วก็ดานิโลเปเรล่านะครับซึ่งวันนี้เวรัติเนี่ย น่าจะพ้นโทษแบนแล้วได้กลับมาลงนะโอ้โหในรอบหลายนัดเนี่ยพอขาดเวรัติไปมันรู้เลยว่าเราขาดกองกลางคนสำคัญไปนะแต่วันนี้พอเวรัติกลับมานี่ก็ถือว่าเล่นได้ดีเลยนะครับส่วนสามประสานแดนหน้านะครับก็เป็นโอ้โหแบบมันจะพูดยังไงเนี่ยมันเข้าขากันมากๆเลยครับสองนัดติดแล้วนะแบบเข้าขากันสุดๆเลยนะครับก็มีเนย์มาร์เอ็มบัปเป้เมสซี่นะครับเดี๋ยวเรามาไล่ไทม์ไลน์กันสักหน่อยว่าเรายิงประตูแรกได้ยังไงนะครับมาในนาทีที่หกนะครับเป็นจังหวะที่เรียวเนลเมสซี่นะครับส่งให้เนย์มาร์โอ้โหสวยๆนะจังหวะนี้เนย์มาร์ก็ไม่รู้จะพูดยังไงคือมันสวยจริงๆนะครับเมสซี่ก็ส่งให้เนย์มาร์ยิงเข้าไปนะครับในนาทีที่หกนะครับหลังจากนั้นนะครับในนาทีที่สิบเก้าคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับก็ยิงประตูเข้าไปโดยที่เลียวเนลเมสซี่เนี่ยกระดกบอลนะครับข้ามผู้เล่นไปเลยแล้วเอ็มบัปเป้โอ้โหมากระดกต่อนะครับ มากระดกต่อไม่พอเห็นพี่กระดกกูกระดกบ้างนะครับเข้าประตูไปในนาทีที่สิบเก้านะครับสองประตูต่อศูนย์แล้วนะครับตอนแรกคิดว่าใสๆแล้วนะครับเปล่าครับมามีช่วงที่ทำให้เราแบบหวั่นไหวกันเล็กน้อยนะครับในนาทีที่สี่สิบสองนะฮะทางดอสซูนะครับยิงเข้าประตูไปด้วยการ tap in นะครับก็เป็นกองกลางฝั่งเขานะส่งเข้าไปแล้วให้ดอสซู tap in นะครับก็หนึ่งประตูต่อสองนะครับแล้วก็หมดครึ่งแรกไปเรามาได้ประตูที่สามนะครับในนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดเลยนะครับโอ้โหนานมากนะนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยเป็นจังหวะที่เนย์มาร์ได้ยิงจุดโทษนะครับเป็นเอ็มบัปเป้นี่แหละที่เป็นคนเรียกจุดโทษให้นะเอ็มบัปเป้ก็กระชากเข้าไปแล้วทางฝั่งผู้เล่นของเขานะครับโอ้โหมาไงไม่รู้นะครับมาจะเข้าบอลนะแต่ว่าเข้าไม่ทันนะครับก็เลยเป็นจังหวะสองที่มาโดนเอ็มบัปเป้ล้มลงไปก็เลยได้เป็นจุดโทษนะครับเนย์มาร์ก็สังหารแบบดีมากนะยิงไปทางโกผู้รักษาประตูเนี่ยไปทางนะครับก็นำไปนะครับในนาทีที่เจ็ดสิบสามนะผ่านไปเพียงสามนาทีนะครับยิงอีกแล้วนะครับเป็นจังหวะที่เนย์มาร์เนี่ยโอ้โห ถือว่าลูกนี้จ่ายแบบ masterclass มากนะครับกระดกบอลให้จากเกือบเกือบเกือบกลางสนามนะครับแล้วเอ็มบัปเป้ก็วิ่งเข้าไปกระดกเปลี่ยนทิศทางบอลเล็กน้อยนะโดดผู้รักษาประตูนะแล้วก็ยิงประตูเข้าไปลูกนี้สวยมากครับในนาทีที่เจ็ดสิบสี่นะอยากให้ทุกคนไปดูโอ้โหเอ็มบัปเป้ลูกนี้แบบมันจะแบบเก่งไปไหนวะเอ็มบัปเป้นะมันเก่งจริงๆเออไปติดเก่งซะแล้วเอ็มบัปเป้นะเดี๋ยวก็มีคนอยากได้เยอะหรอกนะ <laughs> ต่อมานะครับผ่านมาเพียงอีกหกนาทีเท่านั้นนะครับเอ็มบัปเป้ก็มาซัดแฮตทริกของตัวเองได้นะโอ้โหแม่งสุดยอดจริงๆนะเอ็มบัปเป้นะครับก็เป็นจังหวะที่ลีโอเนลเมสซี่นะส่งให้เอ็มบัปเป้อีกแล้วนะครับแล้วก็ยิงเข้าประตูไปในนาทีที่แปดสิบนะครับคิดว่าจบหรือยังยังครับผ่านมาอีกสามนาทีเท่านั้นนะครับเป็นจังหวะที่เอ็มบัปเป้เนี่ยกระชากบอลนะจะไปทางฝั่งขวานะครับโอ้โหเรียกตัวประกบเรียกผู้รักษาประตูไปเลยนะครับแล้วก็ตบบอลกลับเข้ามาให้เนย์มาร์ tap in เข้าไปเป็นแฮตทริกกันซะงั้นนะครับ ไปติดเก่งกันซะแล้วพวกนี้นะครับไปติดเก่งกันเกินนะครับก็ซัดกันไปคนละแฮตทริกนะครับโอ้โหนะครับเมสซี่เรานี่ก็พยายามยิงจังยิงจังเอายิงจังเนี่ยก็คือสองครั้งนะ ความจริงมันมีอีกจังหวะหนึ่งนะครับมันเป็นจังหวะที่เมสซี่เนี่ยได้รับบอลจากเอ็มบัปเป้นะโอ้โหมงเข้าไปโอ้ยแม่งสวยจัดตอนนั้นคือแบบเฮคือเฮแล้วในใจคือเฮมากนะครับสุดท้าย เป็นจังหวะที่เมสซี่ส่งให้เอ็มบัปเป้เนี่ยมันล้ำหน้านะครับก็เรียบร้อยครับไม่ได้ประตู <laughs> เขายิงกันหมดเลยยกเว้นเมสซี่นะสามประสานไม่เป็นไรครับนัดต่อไปเดี๋ยวเราว่ากันนะเหลืออีกเจ็ดนัดนะครับที่เราจะต้องเจอกันในลีกนะผมเชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยสามประสานเราจะน่ากลัวมากๆแล้วก็ปีหน้าถ้าเอ็มบัปเป้ไม่ย้ายนะมีลุ้นแน่นอนนะครับและก็ทดเวลาไปสามนาทีนะก็จบไปครับที่หกประตูต่อหนึ่งหรือหนึ่งประตูต่อหกนะครับก็เกลมงนะโดนเฉือนแบบ คือเฉือนแบบโกรธอ่ะคือเฉือนเป็นผมผมโกรธอ่ะคือเฉือนกูแบบอื้อหือนี่แต่บ้านกูนะเฮ้ยเปแอสเชยิงไปถึงหกประตูนะก็คือถล่มเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยโอ้โหแผนการเล่นนะคือก็มีข้อให้ติบ้างเล็กน้อยนะครับอย่างลูกที่เสียประตูหรือจังหวะการขึ้นเกมเนี่ยอ่ะพูดกันตามตรงว่าดูบอลแบบง่วงมากๆอ่ะคือมันง่วงมากๆตรงที่มันไม่สามารถขึ้นเกมได้แบบนะคือตอนจังหวะขึ้นเกมเนี่ยผมเข้าใจไว้ว่ามุมมองของเราเนี่ยมันจะไม่เท่านักเตะนะนักเตะเขาจะมีมุมมองที่แคบกว่าหรืออะไรเงี้ยแต่การขึ้นเกมอ่ะมันไปตายตรงแบ็คอีกแล้วนะครับแต่วันนี้ฮาคิมิดีนะเออฮาคิมิโอเคอยู่นะครับส่วนนูโน่เมนเดสก็ดีแต่เกมรับเช่นเดิมนะแต่ก็มีจังหวะที่เออมหัศจรรย์อยู่นะครับแต่ว่าเราก็มีปัญหาที่แบ็คที่ไม่สามารถเปิดได้นะก็คือพอวิ่งขึ้นไปริมเส้นแล้วก็ตบกลับเข้ามาตรงกลางอยู่ดีนะครับสุดท้ายเนี่ยการส่งบอลให้เมสซี่เนี่ยมันมีอะไรให้แบบเล่นมันมีอะไรให้ลุ้นน่ะแต่ว่าบอลก็ไม่ค่อยถึงเลียวเนลเมสซี่นะแต่วันนี้ถือว่าโอเคนะเมสซี่ก็ได้รับบอลดีๆจากพวกเนย์มาร์อะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าก็เหมือนเดิมครับก็แค่อยากรู้สึกว่าอยากให้เมสซี่เป็นตัวหลักเป็น playmaker ได้แล้วนะเดี๋ยวไม่ต้องห่วงครับว่าเออเมสซี่จะไปแย่งคนอื่นยิงไหมไม่ต้องกลัวเพราะว่าเมสซี่เนี่ยจอมแอสซิสต์อยู่แล้วนะครับปีนี้เนี่ยก็แอสซิสต์แบบสุดๆไปเลยก็ประมาณนี้นะอ่ะมีอีกเรื่องนึงที่ต้องพูดนะครับวันนี้ไวนาดุมนะครับถูกเปลี่ยนตัวลงมาโอ้โหตอนนั้นในใจคิดโอ้ไม่ยิงแล้วไม่ยิงแล้วไปสบประมาทท่านเทพ นะครับท่านเทพก็มีส่วนในการทำประตูอยู่หนึ่งประตูนะครับเป็นจังหวะที่ส่งให้นี่แหละลูกที่เนย์มาร์แฮตทริกนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็เป็นที่ส่งมาให้เอ็มบัปเป้นะเออมีส่วนร่วมกับการทำประตูแล้วก็มีส่วนร่วมกับการเกะกะอีกทีมอีกเช่นเดิม มันคือมันเป็นแบบว่า signature นะครับอย่างเอ็มบัปเป้มี signature เรื่องความเร็วเนย์มาร์มีเรื่องการ dribbler เมสซี่ก็ทั้ง dribbler แล้วก็การยิงอะไรเงี้ยนะฮะว่า signature ของไวนัลดุมคือเกะกะทีมตัวเองแล้วก็เป็นผลประโยชน์กับทีมฝั่งตรงข้าม อ่าแล้วก็ไปล้อเขาเล่นนะครับแต่วันนี้ก็นะวันนี้ถือว่าไม่แย่แต่ก็มีจังหวะที่รู้สึกหงุดหงิดตรงที่อยากวิ่งขึ้นไปทำประตูซึ่งมันเป็นแผนของพอสแหละครับเพราะว่าทางดานิโลเนี่ยก่อนที่ถูกเปลี่ยนตัวเนี่ยก็เล่นเหมือนกันแต่ไวนัลดุมเนี่ยเขาจะดูเกะกะกว่าเท่านั้นเองเพราะเขาจะขึ้นไปยืนแล้วเขาจะยืนค้างเขาจะหลุดตำแหน่งเออพูดง่ายๆก็คือเขาจะไปยืนแล้วเขาจะหลุดตำแหน่งนะครับก็วันนี้ก็น่าจะพอพอสมควรแล้วเนาะสำหรับการพูดก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะไม่ว่าจะเป็นทางจากต่างประเทศหรือประเทศไทยเองก็ตามนะขอขอบคุณมากจริงๆนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปผมด้วยนะครับให้มันยอด sub ไปถึง หมื่น subscribe นะครับเป็นเป้าหมายต่อไปของผมนะครับอยากให้ทุกคนโตไปกับผมโตไปด้วยกันนะครับก็นานๆทีจะมีคลิปมาลงนะแบบวันนี้เออตั้งใจทำคลิปเลยนะครับไม่รู้จะลงทันก่อนเที่ยงไหมเนี่ย <laughs> ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กดติดตามแฟนเพจ Facebook ผมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้แล้วก็มีลิงก์นะครับอยู่ใต้ description นะครับอย่าลืมเข้าไปกดนะกดไลค์หน่อยนะครับโอ้โห YouTube เนี่ยคน Subscribe นะครับ เจ็ดพัน นะเอ้ย หกพัน กว่านะครับแต่ใน Facebook เนี่ยสามร้อย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับสามเป็นสามร้อยที่มีคุณภาพนะครับฝากไปช่วยกดไลค์หน่อยโอ้โหผมลงรูปลงอะไรนะครับยี่สิบไลค์อย่างเงี้ยเยอะสุดแล้วนะครับอยากให้มันถึงแบบสองร้อย สามร้อยบ้างนะครับเออนะครับฝากฝากหน่อยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีความสุขนะครับก็มีความสุขจริงๆนะครับกับการที่เราชนะนะแต่ก็เป็นความสุขแบบ ปนน้ำตาที่เลโอเนลเมสซี่ไม่สามารถยิงประตูได้ <laughs> อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ